สว,สวัสดี ination? ทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่พิจุตาซาแฮปปี้ไปเกิดครับวันนี้ก็เมื่อคืนคือไปรับรถมานะทุกคนก็ตอนนี้มีปัญหาเลยครับรถสตาร์ทไม่ติดครับทุกสตาร์ทไม่ติดครับทุกคนให้เพื่อนมาทําให้นับตั้งแต่8ปดโมงเช้ามันมาตอนนี้บ่ายสามโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็กำลังทารถอยู่คิดว่าน่าจะเป็นที่สายสายดินสายกาวเพราะมันไม่ลงกาวก็เลยโทรไปถามแบบเจ้าของรถเขาแล้วทุกคนแต่ไม่แน่ใจว่าจะติดที่เปอดตอนนี้กําลังทำอยู่นะ มันมาทำให้ตั้งแต่เช้าตอนนี้าบสามนี่พึ่งมาอันนี้เป็นรถใหม่นี่รถจอดพื้นทัพฮะเพราะเป็นอย่างเพาเป็นอย่างอันนี้ตากล้องใหม่แถตากล้องใตากล้องใหม่นี่คือรถอี่คุอในมายังไม่ถ่ายให้ดูเลยนะเดี๋ยววันนี้ติดเดี๋ยวจะไปขี่ให้ดูแบบอันนี้ทำเครื่อง66ชัก5อะไรนะนี่มีการการเดิม6กชัก5การเดิม ว่าคงจิตครับทุกคนลอให้ติดดูไม่รู้ว่าจะกล้องถ่ายยังไงให้แล้วเนี่ยน,ยนย่าสนใเลยเงียบกิ๊บเป็นฟิวบอ่รอบๆฟิวบอ่เรียบร้อยดีเหมือนเดิมตอนแรกวันเป็นนักแสดนล่ะแต่พ่อเห็นเป็นไหม,มันโมเม,มีนปปนยนว่ะใส่ผู้องเลยไม่ใ่ผู้กอนหรือไ รู้จะได้หรือเปล่าเนี่ยวันนี้บังว่าวันนี้คงจะได้ไปขี่นะแกะไปหน้าต้องแก็บไหน้าด้วยหรอใชน้งขใชองน้องใช้โทรศัพท์เบอร์อะไรของทูมุฟะ นะคุยนะยนะานไม่ได้ด้วยนาทีละห้าบาทไม่คุ้มนะเนี่ยนีใช้ไฟช้ใช้ไฟมันล้องไม่เลกวลย โอเคเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัดไปช่วงถ้าเกิดมันได้ไม่ได้เดี๋ยวขอตัดไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันอ,อันนี้เป็นยังไงมาตักฝักนี้ดได้แล้วครับโได้แล้วได้แล้วเมื่อกี้แกะอะไรไ,ไ, exactly ไ,ไม่รู้ตรงไหนนะที่เราทรัแค่สายสาดินแล้วก็ไข่หน้าออกมาตามที่เขาบอกเนาะแค่ไ <Meine S 1> <Aww. S 2> ข่หน้า มันรถคันนี้สงสัยอยากไขหน้าอยากเปิดหน้าอยากเ,เ,เปิดหน้าขี่แค่นี้แค่นี้เดีลองตะตาดิลองตะตาดิอยากไ้ฟังเสียงได้ฟังเสียงเรีย,อยนนอโอเคเอเมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามสนามสนามลองรถของผู้พี่เองโอเคไปเจอกันตัดเลยกดสีแดง อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปน้าพี่มีเกมใหม่มาแบบนะนำครับคือ Candy Pop ครับอันนี้เป็นเกมที่พี่ให้เคยให้เล่นเลยครับคือเล่นจริงแตกจริงครับทุกคนพี่ก็เลยกลับมาเล่นอีกเหมือนเดิมนะเว็บนี้พี่บอกได้เลยถอนได้นะครับถอนจ,จริงใจจริงแตกจริงได้อีกอย่างในเว็บนี้มีฝากทูมันนี่ด้วยนะครับทุกคนอ่ะและถ้าเกิดใครอยากเล่นโอเดรว่าแตะถ้าเกิดใครอยากเล่นนะครับก็แค่แอดเก้าบินนะครับแอดเลยแอดเก้าบินมีแอดมินตอบทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงครับทุกคนอ่ะแล้วพี่คิดว่าหลายคนยังมีเกมอยู่ในใจอยู่แต่พอยากลลงเเบดูรจิ บอกเลยเจ๋งมีมากกว่าพันเกมโอเคไปเล่นกันตอนนี้พี่ก็ได้ตังค์ค่าน้ำมันค้อนนี่ผลงานการที่เราเล่นเกมมาก็คือได้รถคันนี้แหละนี่ฟีโน่ตอนนี้ก็อยู่ในสถานที่ที่แบบไม่มีคนไม่มีรถวิ่งดูรอบๆดูรอบบรรยากาศไม่มีอืมไม่มีรถวิ่งเามือขึ้นมันมีเล็กมันอําไหมแล้วว่าง่ายเลย วามาถนนมัน,มน,มนลื่นไหมแอนบอกเอ็ที่แบบปึ๊บปึ๊บ เพืนะ่อเราให้แบบระดับโปรมาแบบทำให้แนละ้วอันนี้คือช่างนะติดต่อได้ทำเครื่องเองอันนี้ก็เป็นลูก66ชัา5ครับทุกคนก็อพอดีมากทุกมา

ครับตั้งซื้อมาเนี่ยเอาตั้งซื้อตั้งชื่อวันนี้ครับโันเราสั่นเลยน,นี่สันส่นเลยว่ะสั่นเลยไอ้อจอดที่ก็จอดที่ไอจอดซื้อที่ไม่เดียดกันเลยมาสัมภาษณ์หน่อยครับมาสัมภาษณ์หน่อยครับอารมณ์เป็นยังไงครับผม <S <S ได้อยู่ย,ย่งไงมาได้อยู่ไม่ใส่หมวกกันน็อกเว่ยเจ้าว่าคลาจังว่าเครื่องเกียร์กูมันอันนี้ อโอเคตรับนเราก็ได้ไปขี่มาเล่นกันแ,แล้วนะก็ลูกหงหงสักท่นนี่ก็แรงนะคือบิดทียกแต่ตอนนี้รถสภาพรถเราคือยังไม่ร้อยนะครับก็ยังไม่ยกแบบเต็มที่นะก็ตอนนี้จะมีเป็นเบรกหลังนะครับเบรกหลังสภาพยังไม่ดีเบรกหลังยังสภาพยังไม่ดีนะเดี๋ยวเอาไปว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเดี๋ยวพี่จะมารีวิวอีกทีเดี๋ยวจะมาบอกว่าจะเปลี่ยนตอนไหนแล้วก็มีอะไรด้วยมีโชค๊คปะ ีชก,ก็จะมีโชคเลยนะครับทุกคนโชคหลังแบบนี้น่าจะแตกแล้วเว้ยแตกยับแบบนี้แตกยับอโอเคก็ไปขี่มาก็ถือว่าเสียงก็แบบโคตรโหดเลยเนาะ <laughs> แบบจนอันนี้เลยอะ ก็มาผิดที่ผิดทางอยู่นิดหน่อยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดอัปเดตของแตง่งเพื่อนๆแบบอยากให้แต่งอะไรแบบอยากเห็นแบบยังไงก็คอมเมนต์นใต้คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็ยังไงก็ต้องขอบคุณมากที่รับชมนะสำหรับวันนี้ยังไงก็ผงต้องจบกับเจ้าเอาเป็นชื่ออะไรดีเอ่อ งั้นก็เพื่อนๆช่วยตั้งชื่อหน่อยนะครับคอมเมนต์ใต้ข้างล่างหน่อยนะครับผมยังไม่มีชื่อเนาะตอนแรกก็ตักตั้งว่าจะกะว่าจะมีมีเงินมีทองมีบุญอะไรเนี่ยก็เห็นหลายคนตั้งแล้วตั้งชื่อว่าอะไรดีก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, no, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction, cause you hold the power you're as long never as you're driven. There's no way that you made